สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะพามานะครับบล็อกเบอร์นะครับไม่อยากจะรับสายนะครับ ทำอย่างไรนะครับ วิธีบล็อกเบอร์ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะรับสายเบอร์ไหนเราก็สามารถตั้งบล็อกได้นะครับ ด้วยการเข้าไปที่ เมนูโทรนะครับ รูปโทรนี้นะครับ แล้วมาที่รายชื่อแล้ว มาที่จุด3จุดนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะบล็อกเบอร์นี้นะครับ222นะครับ2 4ตัวตรงนี้นะครับ กดไปที่จุด3จุดมุมบนขวานะครับ กดไป เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่าบล็อกหมายเลขตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ เราอยากจะบล็อกเบอร์ไหนสมมตินะช่างจนจะบล็อกเบอร์2 4ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ ปุ๊บนะครับ กดบวกเลยนะครับปั๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบล็อกแล้วนะครับ แล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าเบอร์ไหนบล็อกนะครับ กดไปที่ชื่อนั้นนะครับ จนจะกดไปชื่อนี้นะครับปุ๊บนี่นะครับ มันจะมี โลโก้ตรงนี้นิดๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยข้างหลังเลข2เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะโชว์อยู่แบบนี้ แสดงว่าเบอร์นี้เราบล็อกไว้ นะครับ มันก็จะไม่สามารถโทรหาเราได้ นะครับ แต่ถ้าเราจะปลดบล็อกเราจะทำอย่างไรนะครับ มาที่เดิมนะครับ จุด3จุดที่เดิม กดเข้าไปแล้วมาที่การตั้งค่าตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่าบล็อกหมายเลขนะครับ ตรงนี้นะครับบล็อกหมายเลข เสร็จแล้วเราก็มาทำการลบ ตรงนี้ออกนะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับปุ๊บ แค่นี้นะครับ เราก็จะปลดบล็อกได้แล้วนะครับ เรามาดูที่222มาเดิม มีโลโก้ขึ้นไหมโลโก้ หายไปแล้ว เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ การบล็อกเบอร์ปลดบล็อกเบอร์ การดูว่า เบอร์โดนบล็อกหรือไม่นะครับ ของมือถือ ซัมซุง นะครับ ก็ ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะบล็อกไม่อยากรับสายนะครับทำตามได้ง่ายๆด้วยคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ